สวัสดีครับ ผมทนาย Pudit Law วันนี้ผมย้อนมาพูดเรื่องหมิ่นประมาทอีกนิดนึงนะฮะมีผู้สอบถามมาทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook นะครับจำนวนมากเลยว่า ข้อความแบบไหนนะครับที่เป็นการยืนยันตัวบุคคลนะฮะปัญหาด่านแรกนะฮะที่การฟ้องคดีหมิ่นประมาทจะไปไม่ถึงคือ ข้อความที่จำเลยโพสต์หรือข้อความที่ผู้ต้องหาโพสต์นั้นไม่ได้ระบุถึงตัวโจทก์หรือไม่ได้ระบุถึงตัวผู้เสียหายก็ตามนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูกันอย่างแรกนะครับที่ผมสามารถเชื่อมโยงไปในส่วนของคดีหมิ่นประมาทได้ก็คืออย่างแรกก็คือว่า ระบุตำแหน่ง ระบุตำแหน่งหมายความว่าในส่วนของ ตำแหน่งที่มีอยู่นั้นเป็นตำแหน่งของ ผู้เสียหายหรือโจทก์คนเดียวนะฮะเช่นเขาไม่ระบุชื่อเขาระบุตำแหน่งที่ซึ่งในประเทศนี้มีตำแหน่งนี้คนเดียว คนทั่วไปสามารถรู้ได้ถึงแม้ไม่ระบุชื่อถึงแม้ไม่ลงรูปแต่ระบุตำแหน่งของเขาคนทั่วไปสามารถรู้ได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นหมิ่นประมาทเช่นเดียวกัน ประการที่สองนะครับเฉลยในคอมเมนต์ มีหลายอันนะครับที่ผมได้รับข้อมูลจากลูกความเป็นข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ย ข้อความแรกต้นโพสต์ไม่มีชื่อไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยแต่พอไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยอาจจะเป็นคนโพสต์เองหรืออาจจะเป็น เอฟ ซี ของคนโพสต์เขามาเฉลยชื่อหรือเขามาลงรูปตรงนี้ก็สามารถแสดงให้เห็นว่าการที่จำเลยโพสต์หรือผู้ต้องหาโพสต์เนี่ยได้ยืนยันถึงตัวโจทก์หรือผู้เสียหายแล้วเช่นเดียวกัน ประการต่อมาที่ผมเอาไปใช้แล้วก็สามารถดำเนินคดีให้ศาลรับฟ้องได้คือการโพสต์ต่อเนื่อง คือบางโพสต์เนี่ย โพสต์แรกเนี่ยเป็นข้อความหมิ่นประมาทโพสต์ต่อไประบุชื่อระบุรูปแต่ไม่หมิ่นโพสต์ต่อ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 กันนะฮะคนทั่วไปถ้าอ่านโพสต์เดียวเนี่ยดูไม่ออกว่าว่าใครแต่ถ้าเกิดดูภาพรวมตั้งแต่เช้ายันเย็นรู้ว่าต้องว่านายกนายขอหรือว่าโจทก์ว่าผู้เสียหายแน่นอนตรงเนี้ยผมก็สามารถผมมีความเห็นนะครับสามารถที่จะนำแสดงต่อศาลหรือพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าข้อความที่จำเลยหรือผู้ต้องหาว่านั้นน่ะหมายถึงโจทก์หรือผู้เสียหายนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับไกด์ไลน์ต้องดูแบบอื่นด้วยแต่ถ้าเกิดเข้าองค์ประกอบสามอันนี้ระบุตำแหน่งที่มีแน่ชัดหรือมีคนเดียวเฉลยในคอมเมนต์เช่นลงภาพหรือลงชื่อจริงในคอมเมนต์นะแม้โพสต์แรกจะไม่มีภาพหรือชื่อก็ตามหรือโพสต์ต่อเนื่องการต่อเนื่องการจนเป็นว่าตอนแรกอะดูไม่รู้ว่าใครแต่ถ้าเกิดอ่านตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยรู้ว่าว่าโจทก์แน่นอนในส่วนเนี้ยสามารถดำเนินคดีไม่ว่าจะแจ้งความหรือฟ้องคดีเองในข้อหาหมิ่นประมาทได้เช่นเดียวกันส่วนข้อความไหนเป็นหมิ่นประมาทหรือไม่นะท่านลองกลับไปดูในตอนก่อนเราได้ทำคลิปเอาไว้แล้ววันนี้เรื่องหมิ่นประมาทผมก็เลยขอมาแนะนำเท่านี้ก่อนถ้าสงสัยเรื่องใดในเรื่องหมิ่นประมาทฮะสามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนี้ได้หรือสามารถโทรมาสอบถามในเบอร์โทรหรือข้อมูลที่ให้ไว้ได้วันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับ